นี่คือเรื่องราวของพลายด้วน กำลังมองไปที่ศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่ ก่อนที่พลายด้วนจะไปปรากฏตัวแสดงความเป็นเจ้าของป่า หลังจากที่วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด ที่ผ่านมา พลายด้วนขึ้นไปบนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ในอาการตกมันนะครับ เข้าใจว่าพลายด้วนน่าจะไปหาพังสาว หลังจากนั้นเพียงหนึ่งวัน พลายด้วนก็ลงมาจากอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ซึ่งเส้นทางปากช่อง ขึ้นไปบนเขาใหญ่นั้นมีทางที่ลาดชันครับ ทำให้การเดินทางค่อนข้างเหนื่อยล้า ประกอบกับพลายด้วนเป็นช้างป่าที่ตัวใหญ่มาก การลงจึงค่อนข้างลำบากครับ ปกติแล้วพลายด้วนจะขึ้นไปบนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ปีละครั้งเท่านั้นนะครับ สำหรับปีนี้พลายด้วนขึ้นไปแล้วถึงสามครั้งครับ ติดต่อกัน ทำให้ร่างกายอิดโรยเป็นอย่างมากครับ ค่อยๆเดินลงมา ตอนนี้จะถึงศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่แล้วครับ มีเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกตลอดครับ นี่ครับพลายด้วนเดินทางมาใกล้จะถึงบริเวณ ศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่ ตอนนี้ก็เดินมาเรื่อยๆครับ ใกล้จะถึงจุดหมาย พลายด้วนค่อนข้างเหนื่อยล้านะครับ จากการเดินขึ้นเขาและลงเขา เป็นระยะทางที่ค่อนข้างไกล และสูงชันครับ ระหว่างพลายด้วนจะเดินผ่านนั้น ได้หยุดยืนอยู่แล้วหันไปยังบริเวณศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่ นี่ครับ หันไปมองพักหนึ่งครับ จากนั้นจึงค่อยๆเดินผ่านไป ตอนนี้พลายด้วน เดินใกล้จะถึงประตู ออกจากอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่แล้วนะครับ เหลือเพียง นิดเดียวครับก็จะเดินผ่านซุ้มประตู นี่ครับพลายด้วนค่อยๆเดิน มาตาม ถนนนะครับ หลังจากเหตุการณ์ครั้งนี้ ในวันที่ มีการตรวจ สำรวจป่า เนื้อที่ดินบนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ที่เป็นข่าวโด่งดังนะครับ พลายด้วนก็ได้ปรากฏตัวขึ้น นี่คือเหตุการณ์ก่อนวันนั้นไม่กี่วันครับ ตอนนี้พลายด้วนเดินจะถึงซุ้มประตูแล้วนะครับ มาดูว่า พลายด้วนจะเดินออกไปทางไหนนะครับ แอดมินก็ลุ้นเหลือเกินนะครับให้เดินออก ทางซุ้มประตู ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้เปิดทางไว้ให้แล้วครับ นี่ครับเปิดโล่งไว้รอ ให้ พลายด้วน เดินออกมานะครับ นี่ครับค่อยๆย่างก้าว เดินออกมา ตัวสูงใหญ่มากเลยนะครับสำหรับพลายด้วน แต่พลายด้วนไม่ออก มาทางประตูนะครับ นี่ครับ เลือกที่จะเดินผ่าน ไปยัง ที่พักอาศัยของเจ้าหน้าที่อุทยานครับ พลายด้วนค่อนข้างคุ้นเคยบริเวณนี้เป็นอย่างดีนะครับ เพราะวนๆเวียนๆอยู่บริเวณนี้ รวมทั้ง แถวตำบลหมูสีด้วย ดังนั้นบริเวณนี้จึงเป็นพื้นที่เดินของ พลายด้วน เหตุการณ์ที่พลายด้วนไปแสดงตน ในวันที่เจ้าหน้าที่มา สำรวจป่า กรณีเรื่องราวที่เกิดขึ้นดังกล่าวนั้น ทำให้ทุกฝ่ายต่างตระหนักว่า ผืนป่านี้เป็นของสัตว์ป่า ที่สัตว์ป่านานาชนิดใช้เป็นที่อยู่อาศัย และเป็นความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติ ที่ยังคงหลงเหลืออยู่ เพื่อให้ลูกหลานได้มีโอกาส รักษาไว้ และใช้ประโยชน์ ในการรักษาระบบนิเวศ ทำให้อากาศบริสุทธิ์ และเป็นแหล่งท่องเที่ยว ที่จะยังคงอยู่ต่อไป เป็นทั้งมรดกโลกและมรดกของคนไทย ที่มีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งครับ